ก็คือสีโทนร้อนที่ครูจะใช้ในการสาธิตในวันนี้ สีโทนร้อนในวงล้อสีที่เราเห็นเห็นเลยคือมีสีอะไรบ้าง
แดง
มีแดง
ส้มเหลือง
เอาเหลืองก่อนเหลือง ส้ม
แดง
แดง มีอะไรอีก ส้มแดง ส้มแดง
ชมพู
ส้มเหลือง มีส้มเหลือง ส้มแดง
น้ำ
มีแดง อ้าว ชมพูก็จัดว่าเป็น ชมพูก็จัดว่าเป็นสี สี สีแดงเหมือนกัน แต่ชมพูถูกลดค่าความจัดด้วยการผสม ผสมขาวลงไปนะครับ สีม่วงใช่ไหม อ่า สีม่วงก็ใช่ แต่มันจะมีอยู่สองสีด้วยกันที่มันสามารถเป็นได้ทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็นก็คือ สีม่วงและสี สีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดสีม่วงและเหลืองเนี่ยไปอยู่กับสีโทนเย็นก็จะเป็นวรรณะเย็น ถ้าอยู่กับสีโทนร้อนมันก็จะเป็นวรรณะร้อนนะครับ อ่า อันนี้คือกลุ่มสีที่ครูเลือกมา เพราะนั้นวิธีการลงเนี่ยครูจะลงจากสีที่มันอ่อนก่อน อ่อนที่สุดเนาะ ก็คือเอาสีเหลืองเนี่ยลงไปก่อน ตีพื้นไปก่อนเลย
แพ้ใช่ไหม
นะ
แต่ตายังไม่ได้สีอะ
อย่างที่ครูบอกเนี่ยก็คือให้ทุกคนได้รู้จักศิลปินระดับโลกนะครับ คนละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งท่าน อย่างครูก็เลือกซาวาดอร์ดาลีมาใครหาวครูก็เลือกซาวาดอร์ดาลีมาเนาะ เพราะว่าซาวาดอร์ดาลีเนี่ยเขาเป็นผู้นำลัทธิศิลปะแนวเซอร์เรียลลิสต์นะครับ แนวเอ่อเพ้อฝันหรือแนวเหนือจริงนั่นเอง ก่อนที่นักเรียนจะลงสีเนี่ย อยากให้ลองสังเกตดูรอบพื้นที่งานครูจะติดอะไรครับ ครูจะติดนิโต้ไปด้วยเพื่อเวลาเราระบายไปเนี่ย โดนนิโต้เนี่ยไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราจะลอกลอกกระดาษกาวเนี่ยออกที่หลังนะครับ อ่ะเนี่ยครูจะใช้สีเหลืองเป็นเบสหลักไปก่อนแบบนี้ก่อน ถามว่าการลงรวมๆแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องกดสีให้มันเข้มไหม จำเป็นไหม ไม่ไม่ต้องกดให้มันเข้มเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิธีการลงโดยรวมนะครับ การลงโดยรวมไปก่อน เอ่องานชิ้นนี้จะมีสิ่งที่ครูจะเสริมให้ก็คือ
ขออภัยคุณครูผู้สอนทุกท่านค่ะ แจ้งนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมการประกวดการแต่งกายตามวรรณคดีสุนทรภู่ให้มาร่วมรับฟังคำชี้แจงในวันนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณเดียว อเนกประสงค์ค่ะ แจ้งนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมการประกวดการแต่งกายตามวรรณคดีสุนทรภู่ให้มาร่วมรับฟังคำชี้แจงในวันนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณโดมอเนกประสงค์ค่ะ
อ่าโอเคครับก็ตามที่งานประชาสัมพันธ์ชี้แจงมานะครับ อ่า ตรงไหนที่มันเป็นตำแหน่งเงาเนี่ยครูก็จะใช้สีเหลืองที่มันเข้มขึ้น นะครับกดน้ำหนักลงไป อ่านักเรียนจะสังเกตได้ว่าวิธีการลงน้ำหนักแสงเงาเนี่ยครูจะลงน้ำหนักบางๆด้วยดินสอบางๆเนี่ย ลงกำหนดพื้นที่ของของเงาไว้ก่อน มันจึงทำให้เรารู้ว่าตำแหน่งเนี้ยเราจะต้องใช้สีที่เข้มขึ้นน้ำหนักที่เข้มขึ้น มันจะไปสอดคล้องกับวิชา drawing ก็คือที่เราไล่ค่าระดับน้ำหนักแสงเงาเห็นไหม จากอ่อนไปเข้ม จำได้ไหมที่เป็นช่องๆที่หนูทำอ่ะ อ่านั่นแหละมันจะใช้มันจะใช้วิธีการเดียวกันหลักการเดียวกัน นั้นเพราะฉะนั้นการลงโดยรวมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ จับดินสอสีแบบยาวๆแบบนี้ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจับแบบหลายๆสี รวมกันแบบนี้แล้วลงได้ไหม อ้าวได้เหมือนกันนี่ครับมันก็จะออกมาเป็นแบบลักษณะของสีที่แบบมันซ้อนกันแบบนี้ อ่า มันก็จะได้แบบลักษณะของสีที่แบบพิเศษมากขึ้น ครับแบบนี้นะครับ อ่าแล้วสีต่อไปเราก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ก็คือเป็นสีส้มเหลืองเงี้ย กลัวโควิด
ไม่ได้เป็นโควิด
อืม อ่ะ ปลายจมูกเน้นให้มันเข้ม อย่างสีของผมเนี่ย เราลงเป็นสีน้ำหนักส้มเหลืองไปก่อนก็ได้ อ่าดวงตา อย่าลืมนะครับอวัยวะส่วนไหนที่เข้มที่สุดนะครับ
รูม่านตา
อ่ารูม่านตานะครับ อืม นี่คือส่วนของลูกตา คือคิ้ว อ่า อ่าแบบนี้ อ่าริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างเนี่ยอันไหนมันเข้มกว่ากันนักเรียน
ริมฝีปาก
ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างไหนเข้มกว่า
บน
ล่างเข้มกว่า
อ้าวใครว่าใครว่าบนเข้มกว่า
หนู
อ่าริมฝีปากบนเข้มกว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบลองสังเกตดูวิวโทษทีนะหันหันด้านข้างเลยหันมาทางนู้น เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่แบบมันรับแสงน้อยกว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ริมฝีปากล่างเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มันรับแสงมากกว่า ก็เลยทำให้ริมฝีปากล่างเนี่ยมัน มันสว่างกว่า เนาะ
อันนั้นไปโยมนะ
เขานัดบ่ายสามครึ่ง นี่นะครับแบบนี้นะครับ ใบบัวเราสีให้ครูหน่อยสิ
ที่ไหนอ่ะ
เอาทุกสีเลยเนี่ย อ่าแล้วเราก็ค่อยใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีก step หนึ่ง นะ
เอาหักเลย
อืม
อาจารย์เราเอานี้ไงนะเสร็จแล้ว
ครับ ในระหว่างที่ครูสอนอยู่นี่มีใครสงสัยหรืออยากจะถามอะไรไหมครับ มีไหมลูก อ่า เนี่ยครับลงไปแบบนี้ คัดไปเรื่อยๆ ใช้ทุกสีที่เราเลือกมาเนี่ยแหละ บางคนอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นเส้นวนก็ได้ อันนี้ครูไม่จำกัดเทคนิคในการระบายสีเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบไหนใบบัวเห็นไหม อ่า นี่ก็ได้ จะเป็นเส้นขดแล้วก็มีสีอื่นแบบแทรกเข้าไปแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องอยู่ในกลุ่มสีโทนร้อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการใช้สีโทนเย็นเข้ามาเบรกสีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยค่อยเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆทีละสเต็ปเนาะ เราเอาวิธีการแบบนี้ก่อนไปใช้ก่อน หรือบางคนอาจจะอยากจุดก็ได้นะ อืม ถ้าขยันเนาะ จุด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 เพื่อให้เกิดเป็นอนูสีขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ได้
จริงมันขยันอะทำดิ
อืม ฟรีนะขยันนะลูก
ไม่
อืม
ไปมาจุด
อืม นี้
อ๋อ
คิดถึงเซียจังเลยไม่ได้มาเรียน คิดถึงเซียคิดถึง
เตรียมโควิด
อืม คิดถึง
แล้วเราใครจะรอดมั้ง
คิดถึงกีตาร์ด้วย อืม คิดถึงไม้ด้วย
อืมพี่ไม้
จะคิดถึงไหม
อืม อืม ต้องไปส่งที่หออีกไหมลูก
ไปไปทุกวันเลย
อื ม
ไป
บางคนก็อาจจะท้องเสีย บางคนอาจจะคลื่นไส้อย่างเงี้ย เนาะ
กินอะไรไม่รู้
อืม คลื่นไส้มั่งหนูกลับหอหนูคลื่นไส้หนูอะไร ครูจะแซวจนลูกของเธอมีภรรยา อืม
ลูกหนูอาจจะได้ผัวก็ได้
อืม
ว่า
อืม
ต่อไปหนูไม่มีลูกหรอก
ใคร หนูเหรอ
ไม่มีหรอก
โอสาธุ สาธุ อืม
จริงวุ่นวาย
อืม อืม
ชอบเด็กแต่ว่าก็ไม่ชอบอืมมีทั้งชอบและไม่ชอบ
อืม ดูแลตัวเองก่อนดีกว่านะลูกเนาะตอนนี้
เนาะ
อืม
ไอเบลไอเบลเห็นเด็กอืมดื้อกินตับมัน
อืม นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนพวกสีม่วง สีแดงอะไรเนี้ย เราก็แทรกไปตามลำดับ ตามสเต็ปของมัน
กะโหลกที่คอ
มันขึ้นมาบนเลยวะ
สีโทนร้อนเนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงนักเรียน
รู้สึกอุ่น
รู้สึกอุ่นรู้สึก
อุ่น
ร้อนแรงใช่ไหมครับ แล้วทำไมเขาไม่เรียกว่าสีโทนอุ่นนะ เออใช่ไหมทั้งที่ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า warm color นะ warm เนี่ยแปลว่าอุ่นใช่ไหมอืม ก็ มันเป็นศัพท์ภาษาไทยเนาะที่เขาเรียกกันว่าสีโทนร้อนเราเราก็ต้องเรียกตามเขาไปนะ
เราอีกนาทีนะ
ประมาณนี้นะครับ